สงกรานต์วันที่สามที่ต่างจังหวัดมาแล้วจ้าคุณแม่จ้าซิว่าที่กาฬสินธุ์เขาจะเล่นม่วนหรือเปล่านี้ประมาณแปดโมงกว่านะจ๊ะดิฉันก็คือแบบว่าตื่นแต่เช้าขึ้นมาแต่งหน้าเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปงานหมั้นของคุณพี่นะคะคือแถวบ้านนอกไปงานอะไรอย่างนี้ทีนึงคือยกไปทั้งบ้านเลยอัพฉ่ำไรฉ่ำก็เริ่มออกเดินทางกันได้เลยจ้าวันนี้จะบอกก่อนเลยว่าร้อนแต่เช้าเลยคือแบบว่าแต่งหน้าเสร็จคือแบบว่าหน้าหยือหน้าอะไรไปหมดถึงหน้างานแล้วนะจ๊ะก็จะเจอคุณตาคุณยายเนี่ยมานั่งกันเต็มไปหมดเลยนะคะนี่อันนี้คือจะเป็นซุ้มงานคือเลิศๆป้ากับน้องก็คือตามมาแล้วนะคะ
ดู เปล่า ค่ะ เลย วัน หมด คุณ
ทุกคนจ๋าอันนี้คือระหว่างทำพิธีนะคะทำพิธีเสร็จดิฉันก็คือจะกลับเลยเพราะว่าแดดร้อนมากเลยนะคะอันนี้คือมารีวิวสเปรย์กันแดดพี
อัน แดด
เอฟ ห้าสิบบวกแล้วก็ พี เอ บวกบวกบวกเลยนะคะทุกคนจ๋าอันนี้คือฉีดแล้วไม่เหลืองชายหญิงใช้ได้ไม่เหนอะหนะเติมได้ระหว่างวันฉีดทับเมคอัพได้ใครที่อยากได้ไปดูตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะกลับมาก็คือร้อนไม่ไหวทั้งน้องทั้งพี่ก็คือผัดกันแช่ลงอ่างน้ำก็ยังไม่เล่นนะคะกลับไปนอนแล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ยเราก็ไปส่งน้ำพระกันที่วัดแรกก็คือกะว่าเออจะไปส่งน้ำปู่ก่อนนะคะสรุปมาทันเขาส่งน้ำพระพอดีก็เลยเออได้มาส่งน้ำพระกันก็จะมีคุณตาคุณยายมาแล้วก็มารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อะไรเอ่ยใดนะคะรดไปเรื่อยๆเริ่มเอะใจแล้วเอ๊ะทำไมย่าดิฉันไปนั่งตรงนั้นก็คือโอเคราดไปเลยค่ะคุณแม่ค่ะเด่นดังรวยเท่านั้นพ่อคุณแม่นะจ๊ะเขาก็คือจะมาแบบว่าเออมารดฉ่ำไรฉ่ำนะคะคนในแถวๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาก็รดกันให้ชุ่มฉ่ำให้คลายร้อนไปเลยคุณแม่นอกจากจะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็ยังสาดเราได้บอกว่าโดนหมดทุกคนเลยแต่เสื้อดิฉันเนี่ยคือมันสกรีนเยอะแล้วมันกันน้ำไงคือห้องเกินไปส่งมาน้ำหมดก็คือต้องเดินไปเติมน้ำหน่อยระหว่างเติมน้ำก็คือเจอเนี่ยที่ส่งน้ำพระอย่างเงี้ยคือไฮโซมากส่งน้ำพระแม่ธรณีเนาะแล้วน้องดิฉันคือชอบมากชอบอะไรที่มันเป็นน้ำน้ำเปียกๆนั่นคือเล่นเดินมาอีกรอบนึงย่าฉันเปียกทั้งตัวท่วมๆเติมน้ำเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาส่งบรรพบุรุษกันนะคะคุณแม่ค่ะอันนี้คือจะเป็นอีกหนึ่งความเชื่อของคนอีสานเนาะก็คือจะแบบว่าเออมาสาดให้รู้สึกว่าท่านเย็นท่านอะไรสาดแบบทุ่มๆก็เป็น feel ว่าสงกรานต์ลูกหลานมาเยี่ยมก็เลยมารดน้ำมาส่งน้ำแม่ดิฉันก็คือเอาพวงมาลัยจากกรุงเทพมาเปลี่ยนให้คุณปู่ด้วยคือแบบเออสวยสงกรานต์กลับมาบ้านนอกทีไรก็จะได้ทำอะไรประมาณเนี้ยทุกปีเลยนะคะสงกรานต์ปีนี้ทุกคนไปเที่ยวไหนกันหรือว่าไปไหนอะไรยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะขากลับนะจ๊ะเราก็จะแบบเออเดินไปส่งตาส่งยายคนนู้นคนนี้ด้วยนะคะกลับมาถึงบ้านก็คือคุณพี่เล่นน้ำฉ่ำบ้านนอกนะถ้าเราไม่ไปตามงานตามอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาจะสาดกันหน้าบ้าน
ใคร ดิฉัน ตอน แล้วก็ รถ เด่น นั้น กัน ค่ะ จะอีก ส่ง ก็มา แล้ว ฉ่ำ อัด ค่ะ ท่วมอ่ะ คุณแม่ สวยไหม ว่า แถวละ
feel นี้เป็นไรทุกปีเล่นน้ำปกติไม่ได้จะต้องมีน้ำแข็งจะต้องมีแป้งเย็นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือขออนุญาตค่ะน้ำเย็นๆเลยราดไปมามาแม่มาเริ่มผสมแป้งเริ่มอะไรได้เป็นไหมพอเราคนขี่ผ่านแล้วสาดน้ำไม่ทันคือเสียน้ำเปล่าถ้าไม่ให้ปะแป้งก็ราดไปเลยค่ะคุณน้าค่ะแบบฉ่ำๆท่วมๆนึกว่าอาจจะไปชุบแป้งแป้งหมดแล้วแป้งหมดแล้วมาคุณแม่ผสมถึงเวลาเทศกาลอะไรอย่างงี้คือต้องซื้อแป้งตุนไว้คนละแพ็คสองแพ็คนะคะเพราะว่าใช้เปลืองแล้ววันนี้สนามโรงเรียนหน้าบ้านเขามีแข่งบอลด้วยนะจ๊ะอันนี้ให้ดูบ้านนะอันนี้คือจะเป็นสี่แยกนะจ๊ะแล้วก็เดินมาตรงนี้คือจะเป็นหน้าโรงเรียนเลยแต่น้อยเนาะปีนี้ไม่มีหมอลำในทุกๆปีเขาก็จะมีหมอลงหมอลำอะไรอย่างนี้นะทุกคนค่ะอันนี้เราก็เล่นกันถึงเย็นเลยนะจ๊ะภาพคือมาเล่นแป้งมากกว่าเล่นน้ำหรือเปล่าเล่นไปเล่นมามันจะมี
แล้วเลย เลย ละ ค่ะ ทอด ต่อ จริง เลย จ๊ะ เล่น
feel นี้หิวข้าวหิวน้ำนะจ๊ะก็ต้องเป็นอะไรผัดผัดทอดทอดเนาะไข่ดาวไข่เจียวหรือจะเป็นในส่วนของไก่ทอดผัดวุ้นเส้นเอยใดมาร้อนๆเนาะแกแล้วแบบว่าเอออร่อยมากเลยหรือเพราะหิวหรือหมดแรงไปกับการเล่นน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้มาวันนี้จะพามาทดสอบเมคอัพว่าที่เราแต่งหน้าไปวันนี้มันติดทนหรือเปล่าก็แบบว่าเออแกล้งๆให้คนมาปะแป้งให้นอกจากให้น้องปะแล้วเราก็ปะน้องกลับเลยนะคะทุกคนแล้วก็ล้างให้น้องด้วยน้ำแป้งนี่แหละค่ะทุกมาจ้าถึงเวลาล้างแล้วก็คือมาดูกันนะจ๊ะว่าน้องจะอยู่หรือเปล่าสรุปก็คืออยู่บ้างอะไรบ้าง
ใด รู้ นอก จ๋า คน
อ่ะก็เล่นกันจนเมื่อยจนอะไรนะคะ ตอนเย็นก็คือไปร้านมินิมาร์ทอีกแล้ว ก็คือรู้สึกว่าอยากกินอะไรที่มันแบบว่าเออเย็นๆของวงของหวานก็คือเดินไปซื้อไอติมค่ะกลับน้องก็ร้องไห้ผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ฮ้องไห้นะคะ
มัน
อันนี้คือซื้อไอติมแมกนัมครั้งแรกในชีวิตก็ปิดบ้านเลยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าจ้า
และ